สวัสดีค่ะ วันนี้ กล้วยจะพามาดูอะไร เป็นดอกบานไม่รู้โรยที่เก็บไว้นะคะ พอดีเก็บดอกแห้งๆไว้นะคะ อันนี้เป็น สีขาวนะคะ กับสีโอรสปลาแซลมอนนะคะ พอดีลืมเก็บนะคะ งอกเต็มเลย จะทำยังไงต่อดีทีเนี้ย ดูแล้วก็ต้อง หวานๆดูนะคะ อันนี้โอรสปลาแซลมอนนะคะ โดนฝนนะคะ โดนฝนคืนนึงแล้วไม่ได้เดินมานะคะ น่าจะโดนหลายวันแล้วแหละ แล้วทีนี้เพิ่งมาดูวันนี้ ลืมเก็บ งอกเต็มเลยนะคะ ต้นกล้า ต้นเล็กๆ เพียบเลย เดี๋ยวไปหว่านเลยนะคะ หว่านก็จะตายเปล่า เดี๋ยวลองไปวางทำไงดี จะทำยังไงดี <laughs> กล้วยไม่รู้จะทำยังไงดี เจองอกแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะ ต้นกล้าบานไม่รู้โรยนะเต็มเลย หรือจะปล่อยให้เขาสูงขึ้นมาแล้วค่อยแยก เอาดินใส่ดีไหม เอาไปโรยเลยก็กลัวจะตาย ค่ะ เดี๋ยวลองหาวิธีก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ